FM91 วันนี้วันพระ ธรรมะ รักษาใจ
คุณผู้ฟังคะช่วงนี้สัญญาณจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลอง10มาแล้วนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
พระอาจารย์คะก่อนจะเริ่มคำถามก็กราบอาราธนาพระอาจารย์ให้ธรรมะเป็นแนวทางดำเนินชีวิตกันก่อนนะคะ
ก็ วันนี้จะให้ฟังพุทธวจนะที่ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องของพิธีปลงบาปนะ หรือที่เราอาจจะเรียกว่าการล้างบาปการแก้กรรมการหมดกรรมอะไรก็ตามนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่ พระองค์ได้ทรงเรียกกันในยุคนั้น นะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าวิธีในการ จะปลงบาปหมดบาปนะพ้นจากบาปกรรมต่างๆเนี่ยเราจะทำกันอย่างไร นะเพื่อ เป็นการ ละบาปได้อย่างถูกต้องนะพระองค์ตรัสกับภิกขุทั้งหลายอย่างนี้ว่าภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงพิธีปลงบาปอันเป็นอริยะแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายก็พิธีปลงบาปอันเป็นอริยะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า วิบากของปาณาติบาตเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบัน และในอภิสัมปรายะ อริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมละปาณาติบาต ย่อมปลงบาปจากปาณาติบาต ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า วิบากแห่งอทินนาทาน วิบากแห่งกาเมสุมิจฉาจาร วิบากแห่งมุสาวาท วิบากแห่งปิสุนาวาจา วิบากแห่งผรุสวาจา วิบากแห่งสัมผัปปลาปะ วิบากแห่งอภิชฌา วิบากแห่งพยาบาท วิบากแห่งมิจฉาทิฏฐิ เป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันและในอภิสัมปรายะ อริยสาวกนั้น ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมละมิจฉาทิฏฐิ ย่อมปลงบาปจากมิจฉาทิฏฐิ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าพิธีปลงบาปอันเป็นอริยะ อันนี้ก็ เรานำมาโดยย่อนะ พระองค์ก็ตรัสในเรื่องของ อกุศลกรรมบท10นั่นเองนะตั้งแต่เรื่องของปาณาติบาตนะ การฆ่าสัตว์การที่เราขโมยการที่เราประพฤติผิดในกาม การที่เราพูดโกหกนะการที่เราพูดยุยงให้คนแตกกัน พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นการที่เราพยาบาทการที่เรามีมิจฉาทิฏฐิ สิ่งเหล่านี้มีวิบากของมันทั้งสิ้นนะ แล้วเรารู้ว่า <coughs> สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะ สร้างวิบากที่ไม่ดีแก่เราแล้วเราก็ละมันเสีย เราก็จะเป็นผู้มี กายสะอาดวาจาสะอาดมีใจที่สะอาดมีความประพฤติเรียบร้อยนั่นเอง นะ อันนี้เป็น พิธีปลงบาปหรือวิธีละบาป นะบาปกรรมทั้งหลายจะหมดไปอันเป็นอริยะคือเป็นความประเสริฐนะ เป็นสิ่งที่ให้ผลจริง นะ แต่เราก็ต้องลงทุนนิดนึงก็คือลงทุนที่จะ กระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของเรา เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงตรัสนะ อันนี้ก็ฝากเรื่องของพิธีปลงบาปอันเป็นอริยะให้พวกเราทั้งหลายได้ทราบแล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติกันนะ
ค่ะ พระอาจารย์คะท่านแรกเนี่ยฝากคำถามมาเขาบอกว่า ชีวิตเดินทางมาถึง ช่วงที่เรียกว่าเป็นบั้นปลายชีวิตนะคะแล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าสังขารเนี่ยเป็นทุกข์ตอนนี้ได้ข้อสรุปกับตัวเองว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะคือบอกกับตัวเองว่าไม่ปั๊มไม่ผ่าไม่เจาะ
อืมฮึ
จะปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็จะบอกสิ่งนี้กับลูกกับหลานคือสั่งไว้เลยเนี่ยเขาถามมาว่าแบบนี้
อืม อืม
นะจะผิดหลักพระพุทธศาสนาแบบเบียดเบียนตัวเองไม่ดูแลตัวเองหรือเปล่าอะค่ะพระอาจารย์
มันก็ได้ทั้งหมดนะ การจะฝากฝังในสิ่งเนี้ย มันก็พอได้เพราะว่า ก็คือ มันมีทั้งว่าปล่อยแล้วรอดก็มีปล่อยแล้วเสียชีวิตก็มี รักษาแล้วรอดก็มีรักษาแล้วเสียชีวิตก็มีคือมันมีทั้งนั้นนะอันนี้มันก็อยู่ที่กรรมของเรานะว่าเราทำกรรมมาแค่ไหนนะเพราะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
ค่ะ
แต่สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ น่าจะฝากฝังลูกหลานไว้ว่า ในช่วงที่ กำลังจะเสียชีวิตนะที่พระเจ้าเรียกว่าช่วงมรณะกาเลนะในการแห่งมรณะเนี่ยช่วงจังหวะที่กำลังจะตายไปเนี่ย ให้ช่วยเปิดพุทธวจนะ นะให้คุณแม่ฟังให้คุณพ่อฟังให้เราฟังด้วยอย่างเงี้ยนะเพราะว่า อานิสงส์ของการที่ คนที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นนะอันนี้จะเป็นอานิสงส์ที่เราจะได้และเป็นสิ่งที่เรียกว่าลัดสั้นนะ ซึ่งการบรรลุธรรม ในช่วงท้ายลักษณะอย่างเนี้ย นะ กับการที่บรรลุธรรมมาแม้100 ปีเนี่ยพระองค์ตรัสว่าไม่มีความต่างกันนะ ในพระสูตรหนึ่งที่ พระเจ้าตรัสเรื่องของอุบาสกผู้มีปัญญาปลอบโยนอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจนะแล้วก็ตรัสอธิบายว่าให้ปลอบโยนยังไงให้ทำยังไงนะ ส่วนพระสูตรเนี้ยจะอยู่ในภกุณสูตรสองพระสูตรเนี้ยรวมกันเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะฝากฝังไว้กับลูกหลานหรือคนที่เรารักหรือคนที่เราคิดว่าเขาเนี่ยจะทำสิ่งนี้ให้เราได้ก็คือเปิดคำพระศาสดา ให้เราได้ยินได้ฟังไปตลอดจนกระทั่งเราตายแล้วตายไปแล้วก็เปิด ไปยาวๆไปเลยหลายๆชั่วโมงหน่อยนะ อันเนี้ย จะเป็นเหตุให้ได้อานิสงส์ตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นะแล้วเราก็ดูผลเอานะ
ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะท่านต่อไปสอบถามความแตกต่างระหว่างการทำสมาธิกับการทำวิปัสสนาเขาอยากจะทราบว่ามีความแตกต่างกันไหมคะพระอาจารย์
การทำสมาธิอย่างเดียวพระองค์เรียกว่าสมถะ การทำวิปัสสนานะ แบ่งแยกกันอย่างนี้นะวิปัสสนาก็คือด้านของปัญญา พระองค์บอกว่าสมถะทำแล้วได้ประโยชน์อะไร นะพระองค์บอกว่าสมถะทำแล้วจิตจะเจริญนะ จิตเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์ตรัสว่าจักละราคะได้ ละราคะได้แล้วจะได้ประโยชน์อะไร พระองค์บอกว่าจะได้เจโตวิมุตติก็คือหลุดพ้นเหมือนกัน เป็นการหลุดพ้นด้วย สมาธินะ ตรัสต่อไปอีกว่าวิปัสสนาทำแล้วได้ประโยชน์อะไร พระองค์ตอบว่าวิปัสสนาทำแล้วนะ ปัญญาจะเจริญ เมื่อปัญญาเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไร พระองค์ตรัสต่อว่าเมื่อปัญญาเจริญแล้วเนี่ย จักละอวิชชาได้ นะละอวิชชาแล้วได้ประโยชน์อะไร พระองค์ตรัสว่าจักได้ปัญญาวิมุตติ ก็เป็นการหลุดพ้นได้ด้วยปัญญา ดังนั้นทั้งสองอย่างเนี่ย นะ สำเร็จสมบูรณ์ในตัวของมันเองได้ทั้งคู่นะแต่ใครทำสองอันก็ได้ พระองค์ตรัสไว้ในอีกพระสูตรหนึ่ง ที่มีเรื่องของอนิทัสสนังชื่อแทนนิพพาน33ชื่อ และพระองค์ก็ตรัส มรรควิธีสมถวิปัสสนาคู่กันบอกว่าเป็นหนทางให้ถึงนิพพานนะทั้งสองอันคู่กัน จากนั้นพระองค์ขยาย เป็นมรรควิธีที่ละเอียด แล้วก็ตรัสสมถะอย่างเดียวก็เป็นหนทางให้ถึงนิพพานแล้วก็ตรัสวิปัสสนาอย่างเดียวก็เป็นหนทางให้ถึงนิพพาน แต่แง่มุมของสมถะอย่างเดียวที่เป็นหนทางให้ถึงนิพพานต้องรู้ว่า เราจะละสังโยชน์ที่เป็นไปเพื่อการสร้างภพ นะเราต้องการสร้างอุปนิสัยในการไม่แสวงหาภพหรืออารมณ์ เพื่อการละขาดซึ่งภพซึ่งอารมณ์ หรือการละนันทินะและผลสุดท้ายของการกระทำคือได้เจโตวิมุตติ นะส่วนวิปัสสนาก็จะเป็นการเห็นการเกิดและการดับ สมุทัยการนิโรธ และเป็นเหตุให้ได้ปัญญาปัญญานี้จะเป็นเหตุให้เราละอวิชชาได้ และจะเป็นเหตุให้เราได้ ปัญญาวิมุตตินะหลุดพ้นทั้งคู่ แต่ก็ได้คนละแบบส่วนใครหลุดพ้นได้ทั้งสองส่วนพระองค์เรียกว่าอุปโตภาควิมุตติเป็นผู้หลุดพ้นโดยส่วนสองอย่างเงี้ยนะประมาณนี้
ส่วนอีกท่านหนึ่งเขาสอบถามมาว่าการที่คนเราได้เกิดในครอบครัวดีมีความสุขสบายเนี่ยเขาอยากจะทราบว่ามาจากบุญกุศลเรื่องใดเหรอคะพระอาจารย์
อยู่ในครอบครัวดีมีความเป็นอยู่สุขสบายก็คือ ได้ความเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ พระองค์ตรัสว่าผู้นี้ก็คือให้ทานพอประมาณและรักษาศีลพอประมาณ อยู่ในพระสูตรนี้ที่พระองค์ตรัสว่าจะเป็น ได้เกิดมาเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์แต่ถ้าให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อย อันนี้จะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ แต่ถ้าให้ทานเนี่ยมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่ง นะ จะมาเกิดเป็นเทวดาในชั้นกามภพตั้งแต่จาตุมหารสิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมานรดีปารณิมิตวสวัตตี แต่ถ้าให้ทานและรักษาศีลเป็นอติเรกคือมากยิ่งกว่าประมาณยิ่ง อันนี้จะมาเกิดเป็นราชา นะเป็นพระราชาในเทวดาชั้น กามภพนะ อันนี้ก็คือ เหตุของการให้ทานและรักษาศีลต้องทำสองอันคู่กันนะ ต้องทำสองอันคู่กันและพวกเนี้ย ไม่ได้ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลยนะ ขนาดไม่ได้ภาวนาเลยนะก็ยังได้อานิสงส์ขนาดนี้นะแต่ต้องทำสองอันคู่กันแต่ถ้าใครเนี่ยไม่รักษาศีลแล้วทำแต่ทานอย่างเดียว ก็จะได้ไปเกิดเป็นเดรัจฉานแต่จะได้ทรัพย์ของเดรัจฉานคือเรื่องของทานเนี่ยก็จะตามไปส่งผลอีกเหมือนกัน เช่นเราอาจจะเกิดเป็นสุนัขหรือแมวในบ้านคนรวยแล้วก็อยู่ดีมีสุขได้โภคทรัพย์ต่างๆมากมายกินอิ่มนอนหลับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อันนี้ก็เป็นนัยยะหนึ่งนัยยะอื่นก็ยังมีอีกเยอะพอสมควรเช่นว่าเรื่องของการทำกุศลกรรมบท10เป็นอย่างดี ก็จะเกิด ในภพมนุษย์และเทวดานะประมาณนี้นะ
ค่ะพระอาจารย์คะแล้วอย่างเราเป็นฆราวาสเนี่ยค่ะถ้าเราตั้งใจรักษาศีลห้าอยู่แล้วเนี่ยแต่ไม่ได้รักษาศีลแปดนะคะ จำเป็นจะต้องแบ่งเวลาหรือว่ากำหนดวันเพื่อการรักษาศีลแปดบ้างหรือเปล่าคะ
ถ้าได้ก็จะดีจะเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ศีลแปดหรืออุโบสถ8ประการเนี่ยพระองค์จะแนะนำกับผู้ที่เป็นโสดาบันนะ หรือผู้ที่ต้องการที่พัฒนาให้สูงยิ่งขึ้น แต่ถ้าโดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยก็คือศีลห้าเนี่ยพอเพียง แล้วให้บวกกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวคือไม่มีสรณะอื่นไม่แบ่งปันศรัทธาไม่แบ่งปันความรักเปมะความรัก และศรัทธาให้กับอย่างอื่นก็คือตรงกับพระพุทธเจ้าผู้เดียวอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยก็จะได้ความเป็นโสดาบันซึ่งตรัสอยู่ในเรื่องของคุณธรรมคือแว่นส่องธรรม แว่นส่องความเป็นโสดาบันของตนด้วยตนเอง คือก็เพียงพอแล้วเพราะฆราวาสเรามีแค่ศีลห้าก็โอเคแล้วนะ
พระอาจารย์คะท่านสุดท้ายสอบถามมาสั้นๆเขาบอกว่าอยากจะทราบว่าความสุขที่แท้จริงในชีวิตของมนุษย์เนี่ยคืออะไรล่ะคะ
ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์เนี่ย พระศาสดาตรัสก็คือสุขอันเกิดจากความที่เรา ไม่ยึดมั่นถือมั่น สิ่งใดๆในโลกนั่นคือ เราจะไม่มีความทุกข์ และนั่นคือเราจะได้มรรคผลนิพพาน เป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะได้ นะเป็นสิ่งที่ มนุษย์ควรจะได้ในการเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะความเป็นมนุษย์นั้นเกิดขึ้นได้ยาก นานๆจะเกิดขึ้นทีหนึ่งนะเต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่ที่น้ำทิ้งลงไปในน้ำท่วมทั้งผืนโลกนะ แต่เมื่อเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว นะแล้วได้เจอพระธรรมวินัยของพระศาสดาแล้วเนี่ยก็ไม่ควร ให้ศักยภาพของความเป็นมนุษย์ตรงนี้มันเสียไป ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าความรู้อันดับแรกของการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยที่ควรรู้ที่ควรได้คือ การรู้อริยสัจสี่ รู้ว่า อะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรคือความดับทุกข์ และอะไรคือวิธีในการดับทุกข์ และนั่นแหละความทุกข์ของเราเนี่ยมันจะค่อยๆบางเบาไปหมดไปและเมื่อความทุกข์มันหมดไปเนี่ยนั่นก็คือความสุขที่เราจะได้มานั่นเองและนั่นเป็นความสุขอย่างถาวร สุขที่ ไม่จางคลายไม่หมดไปเพราะสุขทางโลกเนี่ย พระองค์บอกมัน หมดไปได้เสื่อมไปได้นะ และพระองค์ก็จะแบ่งสุขอีก นัยยะหนึ่งคือสุขที่ควรกลัวกับสุขที่ไม่ควรกลัวนะสุขที่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ส่วนสุขที่ไม่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากสมาธิอย่างเงี้ย นี่ก็จะแบ่งเป็นหลายนัยยะเราก็ลองนำไปพิจารณากันนะ
วันนี้นมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ที่มาให้สติปัญญากับพวกเรานะคะนมัสการขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติปโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลอง10ค่ะ
FM91 วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ